สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของเปิดคลื่นคุยข่าวกับผมเอกพลดีวันมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับหลังสงกรานต์แล้วครับคุณผู้ฟังใครหลายๆคนเองเนี่ยก็กำลังเดินทางกลับมาในส่วนของกรุงเทพมหานครหรือว่ากลับไปทำงานตามปกติในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังรถอาจจะมีความหนาแน่นพอสมควรครับคุณผู้ฟังก็ระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะครับใครที่ยังไม่ได้กลับภายในสัปดาห์นี้ก็เอ่อวางแผนกลับให้ดีนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็อย่าลืมตรวจเช็คสภาพรถรวมไปถึงนะครับสภาพการจราจรทุกๆพื้นที่เลยเพื่อที่จะทำให้ท่านเนี่ยไม่เสียเวลาบนท้องถนนมากจนเกินไปและเดินทางอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับนายอนุชาบุรพชัยศรีนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่นชมนะครับความร่วมมือระหว่างสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมกับองค์การเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติในประเด็นความเท่าเทียมทางเพศของสตรีในการประกอบธุรกิจนะครับทั้งนี้ครับเชื่อมั่นนะครับว่าจะมีการก้าวไกลนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความเสมอภาคทางเพศส่งเสริมสตรีในธุรกิจทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเปิดเผยว่าทางสสวนะครับแล้วก็ในส่วนของ ยู เอ็น Women หารือกำหนดนะครับในการวางเป้าหมายสร้างความยั่งยืนทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงนะครับเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศและความหลากหลายโดยบริษัทขนาดใหญ่นะครับกำหนดนโยบายให้โควต้านะครับสำหรับในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้างที่เปิดโอกาสให้กลุ่มของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กลุ่มสตรีและกลุ่มเปราะบางนะครับได้เข้าร่วมจึงเป็นโอกาสสำคัญนะครับสำหรับในส่วนของผู้ประกอบการไทยที่จะสร้างการเติบโตของทางภาคธุรกิจซึ่งจากข้อมูลในปัจจุบันครับคุณผู้ฟังปรากฏนะครับว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างนะครับผ่านธุรกิจที่สตรีเนี่ยเป็นเจ้าของเพียงแค่ร้อยละหนึ่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทั้งสองฝ่ายเองนะครับก็ได้มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือจะร่วมมือกันนะครับในสามเรื่องหลักๆครับคุณผู้ฟังซึ่งเรื่องที่หนึ่งนะครับนั่นคือทางด้านของการศึกษางานวิจัยร่วมกันทบทวนนะครับนโยบายที่จะสร้างภาพสิ่งแวดล้อมและสร้างโอกาสความเท่าเทียมในกลุ่มของผู้ประกอบการสตรีในเรื่องที่สองครับการเชื่อมโยงผู้ประกอบการสตรีเข้ากับผู้ซื้อนะครับในองค์กรรัฐและเอกชนและเรื่องที่สามครับส่งเสริมการขยายโอกาสทางการตลาดและสร้างเครือข่ายซัพพลายเออร์นะครับที่มีความหลากหลายจากการลงทุนนะครับตามข้อตกลงนี้ซึ่งทางนี้นะครับข้อตกลงดังกล่าวนะครับก็จะส่งผลให้มีการส่งเสริมนะครับให้เกิดการสร้างฐานข้อมูลนะครับของสัดส่วนผู้ประกอบการสตรีในไทย นำไปสู่นะครับการออกแบบมาตรการเพื่อเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมนะครับให้เกิดความเท่าเทียมเพิ่มโอกาสทางด้านเศรษฐกิจและลดความเหลื่อมล้ำนะครับทางเพศนะครับในการทำธุรกิจเริ่มต้นนะครับจากการส่งเสริมกิจกรรมนะครับภายใต้โครงการ We Reach Together โดยโครงการดังกล่าวนะครับก็ที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะครับแล้วก็เวียดนามเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ขยายโอกาสทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการสตรีผ่านการสร้างเครือข่ายซัพพลายเออร์ที่มีความหลากหลายโดยจะมีการกระตุ้นนะครับให้ภาครัฐและเอกชนในประเทศไทยและเวียดนามนะครับสามารถนำแนวทางจัดซื้อจัดจ้างที่มีความเสมอภาคทางเพศไปขับเคลื่อนนะครับผ่านสี่ประเด็นหลักประเด็นที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือระบบนิเวศที่เข้มแข็งประเด็นที่สองนะครับโมเดลและเครือข่ายธุรกิจที่ตอบโจทย์และส่วนที่สามนะครับผู้ซื้อที่มีศักยภาพยิ่งขึ้นและอันดับที่สี่นะครับโอกาสทางการตลาดที่เท่าเทียมกันมากขึ้นโดยทั้งนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองก็รับทราบนะครับและชื่นชมนะครับแผนการดำเนินงานการหารือประเด็นในส่วนของความเท่าเทียมทางเพศของสตรีในการประกอบธุรกิจซึ่งความเท่าเทียมทางเพศนะครับเป็นประเด็นที่ทางรัฐบาลเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะครับมาโดยตลอดตามหลักสิทธิมนุษยชนและตามพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชื่อมั่นนะครับว่ากลไกที่ทางรัฐบาลเนี่ยกำหนดขึ้นและเป็นกลไกทางภาคส่วนต่างๆที่จะช่วยให้ความร่วมมือนะครับระหว่างกันล้วนแล้วนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ช่วยผลักดันความเท่าเทียมในสิทธิการประกอบกิจการในทุกๆธุรกิจด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยพยายามผลักดันนะครับเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องความเท่าเทียมในเรื่องของการมีผู้หญิงที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศได้เช่นเดียวกันผมเชื่อนะครับว่าสังคมปัจจุบันเองนะครับมีความเท่าเทียมมากยิ่งขึ้นการทำธุรกิจอะไรหลายๆอย่างนะครับในประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับภาคส่วนต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องเองนะครับก็มีความหลากหลายทางด้านเพศอีกเช่นเดียวกันนอกเหนือจากในส่วนของเพศชายเพศหญิงแล้ว แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับให้กับสังคมโลกแล้วก็สังคมประเทศไทยซึ่งหลายๆท่านเองผมเชื่อว่านะครับก็สามารถเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการพัฒนานะครับเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับที่ทางท่านโฆษกเองก็พูดนะครับในส่วนของการเปิดเผยถึงสถานการณ์เงินเฟ้อของไทยนะครับเมื่อเทียบกับทั่วโลกนะครับซึ่งไทยเองนะครับยังอยู่ในเกณฑ์นะครับอัตราเงินเฟ้อต่ำอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลกนะครับและอันดับสองของอาเซียนโดยทางด้านของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยอัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะครับอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเจ็ด โดยชะลอตัวลงนะครับต่อเนื่องนะครับเป็นเดือนที่สองโดยมีปัจจัยสำคัญนะครับของการชะลอตัวของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่สูงขึ้นเพียงร้อยละ ห้าจุดศูนย์สาม ตามสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกทางด้านของสินค้าในกลุ่มของอาหารสดหลากหลายชนิดครับคุณผู้ฟังก็มีการเปรียบเทียบนะครับในช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็มีราคาที่ลดลงข้าวสารนะครับเนื้อสุกรเนื้อไก่สดไข่ไก่ผักสดผลไม้สดนอกจากนี้นะครับสินค้าในกลุ่มของเครื่องประกอบอาหารราคาที่ลดลงนะครับโดยเฉพาะนะครับน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มและน้ำมันถั่วเหลืองก็จากต้นทุนนะครับวัตถุดิบที่ลดลงเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะครับสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยนะครับจะชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องตามราคาสินค้าในกลุ่มของอาหารหลากหลายรายการนะครับที่คาดว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับจากช่วงที่ผ่านมาและราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในประเทศนะครับมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่อยู่ที่ระดับต่ำกว่าปีที่ผ่านมาประกอบกับนะครับฐานราคาในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับในปีที่ผ่านมานั้นนะครับค่อนข้างสูงรวมทั้งนะครับการส่งออกของไทยนะครับมีแนวโน้มที่ลดลงตามอุปสรรคโลกนะครับและมีการดำเนินนโยบายการเงินแบบเข้มงวดจะส่งผลต่อการขยายตัวเงินเฟ้อนะครับที่ชะลอตัวลงซึ่งหากเทียบกับทั่วโลกนะครับจะพบว่าอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยนะครับอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ นะครับจาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ของเขตเศรษฐกิจนะครับที่มีการประกาศตัวเลขโดยอันดับนะครับเป็นอันดับสองของอาเซียนซึ่งจากข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ของทาง Trading Economics นะครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทางกระทรวงพาณิชย์เองนะครับยังได้มีการคาดการณ์ถึงอัตราเงินเฟ้อนะครับทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยสิบหก อยู่ระหว่างนะครับร้อยละสองถึงร้อยละสามนะครับซึ่งเป็นอัตรานะครับที่สอดคล้องนะครับกับสถานการณ์เศรษฐกิจไทยในปัจจุบันซึ่งรัฐบาลนะครับก็มีการมุ่งหวังแก้ไขปัญหานะครับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคและพลังงานให้สมดุลเป็นไปตามสถานการณ์โลกเพื่อให้เป็นผลประโยชน์นะครับกับพี่น้องประชาชนและรักษาอัตราเงินเฟ้อของไทยที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงโดยนะครับจะได้มีการกำหนดมาตรการการทำงานนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งหากเทียบนะครับกับภาวะเงินเฟ้อกับประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกประเทศไทยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่มีอัตราเงินเฟ้อต่ำและรัฐบาลนะครับยังคงต้องติดตามสถานการณ์เงินเฟ้ออย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งก็ลองรอดูนะครับว่าราคาน้ำมันขึ้นลงเองไงหรือว่าอัตราเงินเฟ้อยังไงเป็นอย่างไรทางรัฐบาลเองนะครับก็มีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็จะส่งผลจากเศรษฐกิจโลกเช่นเดียวกันถ้าหากมีการส่งออกนำเข้าที่ดีราคาต้นทุนการผลิตค่อนข้างดีมันก็จะทำให้ในส่วนของรายได้และผลกำไรเนี่ยมีเพิ่มมากและส่งตัวนั่นเองนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแจ้งเตือนนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้รีบดำเนินการยื่นนะครับขออุทธรณ์ภายในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสามารถนะครับดำเนินการได้ สอง ช่องทางครับคุณฟัง ช่องทางที่หนึ่งนะครับขอยื่นอุทธรณ์นะครับด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์นะครับสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน และในส่วนช่องทางที่สองนะครับขอยื่นอุทธรณ์นะครับผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้งเจ็ดหน่วยงานนะครับได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธกส สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครหรือศาลาว่าการเมืองพัทยาตามวันและเวลาของแต่ละหน่วยงานได้เลยโดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานนะครับรับลงทะเบียนนะครับเป็นผู้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติซึ่งผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัตินะครับจะต้องแสดงบัตรประชาชนกับเจ้าของที่เป็นหน่วยรับนะครับลงทะเบียนก่อนนะครับดำเนินการยื่นอุทธรณ์ด้วยนั่นเองทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังผู้ลงทะเบียนนะครับที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัตินะครับได้มีการทำการยื่นอุทธรณ์นะครับตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วก็ขอให้นะครับติดต่อนะครับเพื่อเป็นการขอให้รับการตรวจสอบนะครับหรือว่าขอปรับปรุงแก้ไขข้อมูลในกรณีที่ข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับให้ถูกต้องเสียก่อนแล้วรวมไปถึงนะครับให้หน่วยงานนะครับตรวจสอบคุณสมบัติที่ผู้ลงทะเบียนนะครับไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาด้วยตนเองหรือว่าเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับที่ทางหน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติและมีการกำหนดไว้นะครับโดยจะต้องดำเนินการนะครับภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ซึ่งประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดนะครับผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับคุณผู้ฟัง สำหรับในส่วนของความคืบหน้าของผู้ที่มีเกณฑ์นะครับตามโครงการที่ดำเนินการนะครับยืนยันตัวตนแล้วพบว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์นะครับที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะครับจำนวนทั้งสิ้น สิบสองจุดเก้า ล้านคนนะครับคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดเก้า ของจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ล้านคนและจำนวนผู้ยื่นอุทธรณ์นะครับผลของการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านคนทั้งนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการแสดงความห่วงใยนะครับกับพี่น้องประชาชนซึ่งมุ่งมั่นนะครับในการที่จะให้เข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอย่างทั่วถึงเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับและก็เพื่อสนับสนุนให้การดำรงชีวิตในเบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้สอยในชีวิตประจำวันและไม่ใช้จ่ายเงินนะครับเพียงอย่างเดียวแต่ควรนะครับที่จะมีการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีงานทำมีอาชีพและรายได้นะครับที่มั่นคงตามมาตรฐานสากลและคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนผ่านการผลักดันนะครับโมเดล บี ซี จี สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมผลักดันนะครับพลาสติกชีวภาพหรือว่าไบโอพลาสติกเพิ่มมูลค่านะครับทางด้านของทางด้านเศรษฐกิจที่ตอนนี้นะครับสามารถสร้างรายได้นะครับเป็นหลักล้านนะครับให้กับชุมชนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราสามารถเรียนรู้ได้อยู่ทุกๆวันนะครับถ้าหากเรามีการเพิ่มพูนความรู้หรือว่าเพิ่มพูนทักษะเราด้านใดด้านหนึ่งก็ตามเราจะสามารถนำมาใช้กับทุกๆทักษะได้เลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับมีโอกาสเรียนหรือว่ามีโอกาสศึกษาแล้วนะครับก็ควรรีบจะทำไว้นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของบอร์ดธกสนะครับได้มีการเห็นชอบดำเนินโครงการนะครับประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่และประกันรายได้นะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ สองห้าหกห้าถึงหกหก นะครับวงเงินอยู่ที่ แป ปดพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ทางด้านของนายฉัตรชัยศิริไลผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับเปิดเผยนะครับว่าตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับในช่วงที่ผ่านมาเห็นชอบนะครับให้มีการดำเนินโครงการประกันรายได้นะครับแก่เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่กรอบวงเงินนะครับงบประมาณอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทเกษตรกรเนี่ยได้รับประโยชน์ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านรายเพื่อที่จะให้สวนยางนะครับกรีดได้ประมาณนะครับ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับล้านไร่และมติครม.นะครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีการเห็นชอบนะครับให้มีการดำเนินโครงการประกันรายได้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับในกรอบวงเงิน เจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาทซึ่งเกษตรกรเนี่ยได้รับประโยชน์ประมาณ ศูนย์จุดสอง ล้านรายพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า ล้านไร่ซึ่งคณะกรรมการนะครับทางธกส.เองเนี่ยก็ได้มีการประชุมเพื่อมีการเห็นชอบให้ธกส.เนี่ยดำเนินโครงการต่อไปได้เลยนะครับในส่วนของโครงการที่หนึ่งครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือโครงการประกันรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรชาวสวนยางกรณีนะครับราคายางตกต่ำเพิ่มรายได้และสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับชาวสวนยางโดยประกันรายได้นะครับได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงพฤศจิกายนนะครับให้กับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งข้อมูลนะครับพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับและในส่วนของยางนะครับอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปนะครับเป็นการเปิดกรีดแล้วนะครับรายได้นะครับไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะครับโดยประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ผลิตยาง สาม ชนิดนะครับนั่นก็คือยางแผ่นดิบคุณภาพดีกิโลกรัมละ หกสิบ บาทน้ำยางสดนะครับกิโลกรัมละ ห้าสิบเจ็ด บาทและยางก้อนถ้วยนะครับกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทโดยมีการประกาศคณะการทำงานครับกำหนดราคาอ้างอิงนะครับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมากำหนดวงเงินชดเชยนะครับประกันรายได้นะครับ หกจุดหก พันล้านบาทกรณีที่ในส่วนของเกษตรกรนะครับผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านรายพื้นที่สวนยางนะครับมีประมาณเนื้อที่กว่า สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านไร่นะครับคุณผู้ฟังและในส่วนที่สองครับโครงการประกันรายได้นะครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายปัญหาด้วยของราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไม่เสถียรช่วยให้เกษตรกรครับได้รับผลประโยชน์นะครับจากมาตรการของทางภาครัฐนะครับอย่างทั่วถึง และนะครับประกันรายได้ข้าวโพดนะครับเลี้ยงสัตว์นะครับก็มีความชื้นอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ แปดจุดห้า บาทครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่และไม่ซ้ำแปลงในพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับทั่วประเทศที่มีการทำการเพาะปลูกนะครับตั้งแต่ในช่วงของมิถุนายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟัง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโดยประกาศของคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์นะครับอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดสัตว์เลี้ยงสำหรับในส่วนของเกษตรกรที่มีการแจ้งวันเก็บเกี่ยวนะครับก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะครับคุณผู้ฟังก็จะได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลต่อไปนะครับทั้งนี้นะครับเกษตรกรสามารถตรวจสอบนะครับผลการโอนเงินได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันธกสนะครับ A-Mobile หรือว่า A-Mobile Plus ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีในส่วนของข้อแจ้งเตือนนะครับจากงานบัญชีนะครับภาคออฟไลน์นะครับนั่นก็คือ ไลน์ Official แล้วก็ บี เอ ไอ ซี Family นะครับกรณีที่ลูกค้าสมัครใช้ในส่วนของ บี เอ ไอ ซี Connect นะครับรวมไปถึงนะครับสามารถเบิกถอนเงินสดนะครับผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของทางธกส.ทั่วประเทศสำหรับในส่วนของเกษตรกรนะครับที่มีข้อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่ทางธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนแล้ววันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ เพื่อให้การเลือกตั้งสสมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ประชาชนอย่างเราสามารถเป็นหูเป็นตาให้ประเทศได้ง่ายๆ หากพบความผิดปกติหรือทุจริตในการเลือกตั้ง ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งสนับสนุนรางวัลให้แก่ผู้แจ้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนไต่สวนคดี ดูแลให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริต โดยมีเงินรางวัลตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านบาท ขึ้นอยู่กับความสำคัญของข้อมูล และไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยไปนะครับ ทางกกต.จะขอความร่วมมือไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อจัดให้อยู่ในพื้นที่อารักขา ปกปิดตัวตน และในกรณีที่จำเป็น หน่วยงานจะดำเนินการเปลี่ยนชื่อ สกุลให้อีกด้วย สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่ แน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปะนิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอดส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี